เป็นต้นไทร นะครับต้นนี้ก็มีทั้งเป็นต้นไม้ที่ดีและก็เป็นต้นไม้ที่
ทำร้ายต้นไม้
ก็เข้ามาอยู่ทางเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านใน มี ตอนนี้เข้ามาอยู่ในทางอันนี้ก็จะเป็นทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับของถ้ำตลอด
ครับด้าน
มีต้นไม้ที่มีความสูงประมาณ 30 เมตร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ได้
disiam Forest Research คนวิจัยป่านะครับวันนี้มาอยู่กันที่ถ้ำตลอดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มีลักษณะที่เป็น ช่องทางเดินที่เป็นถ้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีกสักครั้งหนึ่งว่าลักษณะจะเป็นอย่างไร นะครับอันนี้ก็มากับ คุณนายชมพู่เสื้อคู่รัก นะครับไปดูกันว่าข้างในถ้ำตลอดจะเป็นอย่างไรนะสวัสดีครับอันนี้ก็พุทธสถานถ้ำตลอดนะครับมี นักสัตว์ เป็นรูปปั้นสัตว์อยู่หน้าถ้ำนะครับแล้วก็มี ทั้ง12นักสัตว์นะครับแล้วก็ มีผู้เฝ้าประตู2เรียกว่า2ตนยักษ์2ตน นะครับที่จะเข้าไปนะครับเราก็มีต้นไม้ ขนาดใหญ่เป็นต้นไทรต้นโพ นะครับที่ใบร่วงอยู่ก็จะเป็นเลลาวดีนะครับที่สำคัญคือต้นไทรนะครับเกาะอยู่ตามหน้าผา สวยงามดีนะครับ ครับผมอยู่ที่ถ้ำตลอดนะครับก็อยากจะนำเสนอต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นต้นไทร นะครับต้นนี้ก็มีทั้ง เป็นต้นไม้ที่ดีและก็เป็นต้นไม้ที่ ทำร้ายต้นไม้ชนิดอื่นนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้เห็นก็คืออยู่ที่ ถ้ำตลอดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขึ้นอยู่ตามหน้าผาแล้วก็กิ่ง เกาะอยู่ตามหน้าผานะครับไม่ตกไม่หล่นนะครับลมแรงยังไงก็ไม่มีผุพัง นะครับก็เป็นต้น ใหญ่มาก นะครับ ก็อยากนำเสนอให้ดูว่าถึงบางครั้งอาจจะเป็นต้นไม้ที่ทำลายต้นไม้ชนิดอื่นแต่บางครั้งก็ช่วย พยุงให้ส่วนที่เป็นอันตรายสามารถยืนอยู่ได้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา ครับก็เข้ามาอยู่ทางเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านใน มี ตอนนี้เข้ามาอยู่ในทางด้านในก็จะเป็น พระ นะครับพระพุทธรูป ปางนอนแล้วก็ นะครับผม ทางซ้ายก็จะเป็น พระประจำวันเกิดนะครับสามารถมาทำบุญ กันได้นะครับของแต่ละคนแต่ละวัน นะครับไปดูวันพฤหัสบดี นะครับเป็นตัวอย่าง นะครับ แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังทางด้านใน นะครับอันนี้ นะครับผม ให้ดูฝั่งขวาอีกสักนิดหนึ่งก็จะเป็นพุทธรูปเรียงรายกันอยู่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วย นะครับก็สวยดี อันนี้ก็ระยะทางของถ้ำนะครับถ้ำตลอดก็ประมาณ 50 เมตรได้นะครับ ก็จะตลอดก็มีอาจจะไม่มีอะไรเยอะแต่ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่น่าจะสนใจเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เรื่องพันไม้ก็จะเป็นต้นไทรกับต้นโพหรือต้น เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ภาพจิตรกรรมฝาผนัง สวยงามนะครับ อาจจะเขียนได้ไว้ไม่นานนะครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเชิญให้ชมกันเป็นพุทธประวัติ นะครับของพระพุทธเจ้าในแต่ละปางแต่ละ เรื่องราวแต่ละครั้งแต่ละเรื่อง นะครับ ก็มาชมมาดูกันได้ นะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดของ หินงอกหินย้อยอันนี้ย้อยยังเป็นอยู่เขาเรียกเป็นอยู่ก็ยังมีน้ำย้อยลงมาอยู่นะครับ ดูได้ ครับอันนี้ก็จะเป็นทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับของถ้ำตลอด มีต้นไม้ที่มีความสูงประมาณ 30 เมตรได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะของต้นชนิดไหนชื่อว่าอะไร นะครับต้องขออภัยไว้ด้วย นะครับก็ต้นไม้ก็ลักษณะดีแต่ต้นนี้จะเป็นภูเขาหินปูนนะครับพื้นที่จะเป็นภูเขาหินปูน ต้นไม้อาจจะสูงในเป็นไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้ออ่อนที่โตเร็วนะครับเพราะว่าการจับเกาะการฝังลึกของรากมันอาจจะน้อยหน่อยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นมากเป็นไม้ในตระกูลที่มีราก ในการเกี่ยวพันเกี่ยวโยงมัดติดกันแน่นโตเร็ว ก็เลยทำให้อยู่ได้นะครับแต่ไม้ที่มีลักษณะไม้เนื้อแข็งอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ได้ก็น้อยมากนะครับมันมี ล้มกันอะไรเป็นการคัดสรรตามธรรมชาตินะครับ
ขอบคุณครับ
นี้ก็เป็นการเดินออก จากด้านหลังกลับไปสู่ด้านหน้าออกแล้วนะครับก็พามาชมกัน นะครับแต่พุทธรูป เรียงรายเข้ามานมัสการมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเยอะแยะเลย นะครับสวยงาม อาจจะไม่มีอะไรมากมายแต่ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ นะครับในส่วนของ ถ้ำของการไหว้พระในส่วนของต้นไม้ใน ที่มีความน่าสนใจ นะครับ ครับผมก็จบไปแค่นี้สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสุดท้ายก็ให้ดูต้นไม้นี่คือต้นไทร นะครับที่เราได้ถ่ายทำนำเสนอไปเมื่อกี้นะครับเป็นต้นใหญ่มากขึ้นอยู่ตามหน้าผานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ